สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวบ้านตะกูกมาอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบ้านตะกูนะคะจะมาบอกอุปสรรคนะคะ เราเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ เราจะมาบอกอุปสรรคในการทำ YouTube ของเราว่าเราเจออุปสรรคอะไรบ้างนะคะ อุปสรรคอันแรกเลยนะคะ กับครอบครัวของเราเองนะคะ คือแฟนเราและลูกเรานะคะ แฟนเราและลูกเราแอนตี้มากคือไม่อยากให้เราทำ YouTube ไม่อยากให้เราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ทั้งที่เพื่อนของเรานี่เขาทำกันเพียบเลยเราก็อยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะคลิปเราคลิปเที่ยว เราไปเที่ยวมาเยอะแยะมากมาย เราก็อยากมาถ่ายทอดลงช่อง YouTube ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เขาไม่ให้ทำเหตุผลที่เขาไม่ให้ทำหนึ่งเขาไม่อยากให้เราอยู่ในสื่อโซเชียลมากสองเขากลัวว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะสามที่สำคัญที่สุดเลยคือเขากลัวว่าเราโดน social bullying หมายถึงว่ากลัว การเหยียดหยามจากสังคมจากสื่อจากอะไรกลัวว่าเราจะเจอเกรียนคีย์บอร์ด และกลัวว่าเราจะทำใจไม่ได้และเราจะเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออันสำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเห็นช่อง YouTube ของคนอื่นๆนะคะ เข้ามากันทั้งครอบครัวเนี่ยเขานั่งทานข้าวด้วยกันผัวเมีย พ่อแม่ลูกทั้งครอบครัวพี่ป้าน้าอาเข้ามาด้วยกันนะคะ ทั้งที่คนที่อยู่แบบ ต่างประเทศเป็นเมียฝรั่งนะคะ แฟนเขาก็มานั่งด้วยมาช่วยกันถ่ายมานั่งทานข้าวด้วยกันหนุงหนิงแต่ครอบครัวเรานี่จะไม่มีเลยนะคะ แฟนเราบอกว่าถ้าเธออยากทำ YouTube เธออยากเป็นยูทูบเบอร์เธอต้องทำคนเดียว อย่าเอาผมอย่าเอาลูกไปลงสื่อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สาวบ้านตะกูจะมาบอกว่าถ้าแฟนคลับถามมานะคะ มีคนถามมาแล้วนะคะว่าอยากเห็นแฟน อยากเห็นครอบครัว อยากเห็นลูกคืออันนี้เราเห็นไม่ได้นะคะ เพราะแฟนเราและลูกสาวเราจะไม่ออกสื่อนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ออกสื่อทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นสื่อ Facebook อะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ออกสื่อเลย เพราะฉะนั้นช่องของสาวบ้านตะกูก็จะมีแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่มาออกสื่อ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่ low tech low เทคโนโลยีนะคะ เราทำไม่เป็นการที่เราจะมาทำคลิป YouTube ให้เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมหนึ่งการตัดต่อการใส่เสียงดนตรีการทำเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะคะ คืออันนี้เราไม่เป็นเลย แล้วเราไปให้แฟนเราช่วยเขาจะไม่ช่วย ทั้งที่แฟนเรานั้นเขาทำงานทางด้านไอทีนะคะ แต่เขาจะไม่ช่วยเลยตรงนี้นะคะ ไม่ช่วยเลยเขาบอกว่าอยากทำก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคลิปของเราบางคลิปอาจจะ perfect บ้างไม่ perfect บ้างนะคะ อาจจะมีเฉมเฉมเปิ่นเปิ่นบ้างนะคะ แล้วเราจะบอกอุปสรรคของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความที่เรา low tech ความที่เราไม่ค่อยเป็นนะคะ เราคลิปแรกของเราเลยเราคุยกับเรื่องวีซ่านะคะวีซ่าท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์วีซ่าเยี่ยมเยียนอะไรพวกนี้คือเราถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ที่เราเคยได้ทำงานมานะคะ แล้วเราก็ มีเอกสารในการทำคลิปมีโชว์คลิปโชว์เอกสารทำอัดคลิปเรียบร้อยคุยอย่างนี้ล่ะผลสุดท้ายพอคลิปจบแล้วเราก่อนที่เราจะโพสต์ลง YouTube เราจะมาตรวจสอบคลิปของเราก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ้าทำไมตัวหนังสือกระดาษเอกสารที่เราโชว์อ่ะมันกลับหัวน่ะเรากรี๊ดเลยอุตส่าห์เราเตรียมสคริปต์เตรียมคุยเตรียมพูดอย่างดีเลย แล้วคลิปนั้นก็พูดได้ดีมากเลยผลสุดท้าย พอเราจะโพสต์ลงช่อง YouTube เอ้าพยัญชนะกลับหัวทำไงดี วิ่งไปหาแฟนแฟนว่าอย่ามาถามผมอย่ามาถามผมผมไม่รู้เรื่อง YouTube ไม่รู้เรื่องการทำคลิป อย่ามาถามเชียวนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคืออุปสรรคของเราที่เราต้องฝ่าฟันทั้งกับแฟนทั้งกับเทคนิคการทำคลิปต่างๆ เราต้องเรียนรู้เยอะมาก ตั้งแต่หยุด ล็อกดาวน์นะคะ ช่วงโควิดเราก็เลยได้มีเวลามาทำ YouTube มาเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะคะ ตอนที่เราตกงานนี่นะเอง แล้วแฟนเราเขาก็เลยช่วยว่าเดี๋ยวจะดูให้ว่าทำไมถึงตัวหนังสือกลับด้าน เขาก็เลยต้องเข้าไปถาม Google นะคะว่าทำยังไงตัวหนังสือจะไม่กลับด้านไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วมันก็อยู่ในเครื่องเรานั่นแหละ เราก็ตั้งได้ในเครื่องในมือถือของเราเอง อันนี้ก็คือแบบว่าคือเราไม่รู้นะความที่เรา low tech อันนี้ก็คืออุปสรรคอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือแฟนเราไม่ช่วยเวลาเราไปเจออะไรสวยๆงามๆเราบอกว่าจอดรถหน่อยนะเราจะถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างนี้เขาจะไม่จอด แล้วเราเวลาเราขับรถอย่างนี้เราบอกว่าช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยวิวทิวทัศน์ถ่ายตอนเราขับรถหน่อยเขาก็จะไม่ถ่าย เพราะเขาจะไม่ช่วยอะไรเลย นั่นคืออุปสรรคของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอุปสรรคอะไรบ้างก็มาแชร์ กันนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่ามีอุปสรรคเหมือนกันหรือเปล่า เคยเห็นคลิปของน้องคนหนึ่งที่เขาออกมาขอโทษว่าเขาถ่ายคลิปกลับด้านกลับอะไรนี่คะที่เขาโพสต์ลงมาผลสุดท้ายว่าคลิปนั้นของเขานี่คนดูเยอะมากยอดวิวเยอะมาก ก็อยากจะบอกน้องว่าคนเราทำผิดพลาดได้นะผิดเป็นครูเป็นบทเรียน อย่างพี่เองนี่ก็ตัวอักษรกลับหัวร้องกรี๊ดเลยอุตส่าห์ทำได้อย่างดีเลย จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ใครเขาก็เป็นกันแต่เรากลับไม่เป็นอ่ะ ก็ต้องขอบคุณมากทุกกำลังใจนะคะ แค่นี้คลิปนี้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ได้ตามอัธยาศัยนะคะ คอมเมนต์สุภาพตามกฎชุมชนนะคะ เกรียนคีย์บอร์ดอย่ามานะคะ ไม่เอาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ